ไม่เก๋าจริงตกไม่ได้นะครับเก๋านะครับ ทุบหน่อย นี่ นี่ ไปนะครับตัวนี้ ตะวันเข้านะครับ ตัวที่สอง ตัวนี้ดีเลยนะครับ นี่แม่มาแล้วครับใหญ่ขึ้นด้วย อุ้ย รอบดึกครับรอบดึก กุศลว
ขี้เกียจวันนี้ สบายวันนี้
ฮัลโหล สวัสดีพี่น้องประชาชนคนไทยที่รักทุกท่าน วันนี้นะครับ เรากลับกันมาที่แสมสารที่เดิมนะครับ ไฟนี้เราจะมาแก้ตัวกันอีกครั้งหนึ่ง วันนี้เราอยู่กันที่ สะพานป้าตู่นะครับ ป้าตู่โฮมสเตย์ มาดูกันว่าทริปนี้ผลประกอบการจะเป็นอย่างไรกันมั่ง ประสบความสำเร็จหรือเปล่า ติดตามชมนะครับ
ความเดิมจาก อี พี ที่แล้ว เราได้มาที่สะพานป้าตู่แล้วครั้งหนึ่งนะครับ เห็นทำเลแล้วจึงเกิดความสนใจเป็นอย่างมาก สะพานมีขนาดใหญ่ สามารถจอดรถที่สะพานได้เลยครับ บวกกับระดับน้ำที่นี่ค่อนข้างลึกพอสมควร
ที่พัก ครับประตู
เหมาะกับการตกปลาของพวกเราเป็นอย่างยิ่ง
เต ครับ นู่นจะไปปลายสะพานนะครับ
เราจึงได้จองที่พักไว้ตั้งแต่ อี พี ที่แล้วแล้วครับ ทริปนี้
นี่ซุ้มที่เรานั่งนะครับ
จึงเกิดขึ้นมาครับ ทริปป้าตู่โฮมสเตย์
สวยมาก
มาชมบรรยากาศโดยรอบพร้อมกับการรีวิว ที่พักกันต่อเลยนะครับเพื่อนๆ สะพานมีขนาดใหญ่รองรับรถยนต์ได้หลายคันเลยครับ สำหรับนักตกปลาพร้อมห้องน้ำส่วนกลางสำหรับลูกค้าที่ไม่ได้ใช้บริการที่โฮมสเตย์ครับ สำหรับท่านที่เหมาเรือตกปลาหรือเหมาเรือดำน้ำ ที่นี่ก็มีบริการให้ครับ ดูห้องพักกันดีกว่าครับ ห้องเรานี้ราคา หนึ่งพันสองร้อย บาท พร้อมอาหารเช้านะครับ สำหรับอุปกรณ์อำนวยความสะดวก มาตรฐานตามห้องพักโฮมสเตย์ทั่วไปครับ ห้องน้ำของที่นี่ ก็ดูสะอาดดีนะครับ มีน้ำอุ่นพร้อม น้ำไหลแรง ดีครับ กาแฟโอวัลติน แก้วขนมมีพร้อมให้เราเลยนะครับ กาต้มน้ำร้อนก็มีเป็นการส่วนตัวด้วย ห้องพักของที่นี่มีสี่ห้องเองนะครับ ห้องใหญ่ สี่พันบาทนอนได้แปดคน
ของเราจะเป็นที่นี้นะครับ
ส่วนห้องเล็กจะมีห้องละ
มีสามห้อง
พันห้าร้อย สองห้อง แล้วก็ห้อง พันสองร้อย หนึ่งห้องครับ
จุดนี้นะครับ
ส่วนจุดนี้เป็นส่วนทำอาหารนะครับปิ้งย่างสำหรับ
จุดที่ว่าให้ลูกค้าที่มาพัก ได้ประกอบอาหารกินกันนะครับ
ผู้ที่เข้าพักที่โฮมสเตย์นะครับ
มีซิงค์ล้างจาน
ที่นี่มีซิงค์ล้างมือพร้อมกับน้ำยาล้างจานให้เราหลายจุดเลยนะครับ ไม่ต้องแย่งกันครับสำหรับนักท่องเที่ยวของใครของมันกันไปเลยครับ
มีโต๊ะนั่งนะครับ ฝั่งหนึ่งฝั่งนะครับ
เตาย่างก็มีพร้อม
เตา
จานชามช้อนเขียงอุปกรณ์ต่างๆครบครับ
จานชามช้อนอุปกรณ์นะครับ นี่มีถาดให้ด้วย
มีฐานให้เราฟรีด้วยครับ ใช้เสร็จ
เป็นส่วนหนึ่งนะครับ
เราก็มาเก็บล้างคืนเขา
ป้าตู่ เต
แค่นี้
สำหรับ
ก็สะดวกสบายดีแล้วครับ
การ
และแล้วก็เหยื่อของเราเป็นกุ้งเป็นนะครับ เราซื้อมาจากบางปะกง ราคาตัวละหนึ่งบาทถึงหนึ่งบาทห้าสิบสตางค์ครับ นั่งสักพัก ปลาเก๋าตัวแรกก็มาเลยครับ มาเร็วใช้ได้เลยครับ อันนี้เราตกกันที่ปลายสะพานนะครับ
ไม่เก๋าจริงตกไปได้นะครับเก๋านะครับ ชื่อ เรียบร้อยหนึ่งแก้ว มาแล้วจ้าตัวที่สาม ตามเป้าตามเป้า
ตัวนี้ น่าจะเป็นปลาสลิดหินนะครับ ใช่ไม่ใช่ยังไงก็บอกกันบ้างนะครับ
เฮ้ ปลากระพงและก็หอยหวานอาหารหลักของเรานะครับ
เหมือนเดิมครับเป็นธรรมเนียม ปลากระพงกับหอยหวานครับ
ที่เราตกได้
ขาดไม่ได้เลยครับ
แล้วก็ปลาที่ซื้อมา
แสมสารแต่ละทริปของเรา
นิดหน่อย บรรยากาศยามเย็นครับ
ชมบรรยากาศยามเย็น
ปลาคือการพักผ่อนนะครับ
พร้อมกับทำอาหารทานกันฟินๆเลยครับ
พักผ่อนกันแบบนี้ไม่ต้องตกก็ได้ครับนอนอย่างเดียว
ระหว่างรอปลากินเบ็ด
ทุ่มหนึ่งแล้วครับ ตอนนี้บรรยากาศยามค่ำคืนนะครับของแสมสารสะพานป้าตู่นะครับ ป้าตู่ใจดีมาก ที่นี่สุดยอดครับบรรยากาศ การบริการทั้งราคาดูผลงานกันต่อนะครับ
ป้าตู่ใจดีมากเลยนะครับ
นี่นะครับ
มีผลิตภัณฑ์ของป้าให้เราลองชิมด้วยครับ
ป้าตู่ใจดีมากเลยนะครับ นี่มีขนมมาให้เราด้วยขอบคุณป้าตู่มากเลยนะครับใจดีมากด้วย
ป้าตู่ทำปลาหมึกแห้งขายด้วยนะครับ อร่อยมากครับ ป้าใจดีมากด้วย
โคตร
ยืนยัน มีไฟเขียว
ไดหมึกให้เราทุกจุดเลยนะครับ
ไฟเขียวไดหมึกของที่นี่มีทั่วเลยนะครับ ทุกจุดเลย
อากาศ ที่พักข้างๆน่าสนใจนะครับสำหรับนักตกปลา
มองดูที่พักของที่นี่กับที่พักของข้างๆ เห็นไฟเขียวๆแล้ว
สู่โฮมสเตย์ครับ
ดูสดใสดีนะครับ วันนี้น้ำขึ้นช้ามากเลยครับ ตอนนี้สองทุ่มกว่าแล้ว น้ำยังคงขึ้นไม่เยอะเลยครับ ส่วนปลายสะพาน
สะพานถ้ามีโอกาสพรุ่งนี้เช้าจะถ่ายให้ดูนะครับ
เดี๋ยวเช้าๆ คนน้อยๆ จะไปถ่ายให้ดูนะครับ
นี่ ตาหวาน
ของอร่อยของเรามาแล้วครับ
ของอร่อยของเรามาอีกแล้ว
ตาหวาน
ปล่อยนะครับตัวนี้
อร่อยมากครับ
ปล่อยใส่เตา
แบบนี้ต้องปล่อยทันทีนะครับ ปล่อยใส่เตาครับ
ตาหวานเข้านะครับตัวที่สอง
<laughs>
ตัวนี้ดีเลยนะครับ
ปลาตาหวานเกล็ดค่อนข้างจะแข็งนะครับ
ตาหวานเกล็ดค่อนข้างจะแข็งนะครับ ก็น้ำออกอาจจะ
จับใส่เตาย่างได้เลยนะครับ
มาก กินลึกด้วยนะครับ
เนื้ออร่อยมาก เหมาะแก่การย่างมากครับ
การย่างเป็นอย่างยิ่งครับ
เตาเราพร้อมแล้ว
นี่แม่มาแล้วครับใหญ่ขึ้นด้วย
ก็ย่างกันเลยครับ นี่ก็คืออีกเหตุผลหนึ่ง
หวาน
ที่เรามาพักผ่อน
ปาร์ตี้ตาหวานแน่ครับปลาหมอดีๆเลยครับอร่อยมาก
พร้อมกับปิ้งย่างที่นี่ครับ
มาแล้วครับมาแล้วครับ อุ้ย รอบดึกครับรอบดึก่
นี แชมป์ของทริปนี้มาแล้วครับ
บุตรสลวก ใช่เลย
กำลังจะนอนแล้ว
บุตรมาแล้วจ้า
แชมป์ดันเกิดขึ้นมาอีก
ฮะ
เย้
กระพงเหรอ โอ้ยเท่หน่อยหมอเท่ๆ
ปลากระพงครับตัวนี้ปลากระพง
กระพง
<laughs> แต่ถามป้าตู่เขาบอกว่าเขาเรียกปลาเขี้ยวครับ
ไปครับ เหมือนกระพงเลยครับ น่าจะเป็นกระพง
ขี้เกียจวันนี้ สบายวันนี้
ฮัลโหล หกโมงครึ่งครับ บรรยากาศยามเช้า ณปลายสะพาน สะพานป้าตู่นะครับเป็นสะพานที่ยาวเลย น้ำลึกด้วย ดูว่าเช้าๆนี้มีอะไรให้เรามั่ง คืนนี้ ก็กินพอสมควรนะครับ ได้เกินเป้านะครับ มีปลากระพงเข้ามาตัวหนึ่ง เช้านี้จะมีอะไรมั่ง ที่เดียวครับวันนี้เดี๋ยวที่นี่ก็กลับเลย แล้วก็เจอกันใหม่ครับบ๊ายบาย
มาชมบรรยากาศสะพานป้าตู่ตอนเช้ากันนะครับ เหตุผลที่ถ่ายให้ดูตอนเช้า เนื่องจากว่าคนน้อยครับ จะได้เก็บบรรยากาศให้ดูเต็มๆ บรรยากาศยามเช้าที่สดชื่น บวกกับจิบกาแฟไปด้วย ถ่ายรูปไปด้วย ตกปลาไปด้วย ฟินๆเลยครับทริปนี้
นี่นะครับ อาหารเช้าของป้าตู่โฮมสเตย์นะครับ มีนมถ้วยมีนมหวานด้วย แล้วก็มีข้าวต้มคนละชุด แจ๋วมากเลยครับ อาหารเช้าที่นี่
อาหารเช้าที่นี่ดีมากเลยนะครับ
ฟรีนะครับ ไม่เสียตังค์
รวมกับ
บรรยากาศด้านอาหารเช้า
ราคาของห้องพักแล้ว ถือว่าดีเลยครับ
วางเบ็ดไว้เลย
กินข้าวเช้าแล้ว
ได้ตกต่อ
จะได้มีแรงตกปลากันต่อครับ
ร้านค้านะครับพอถ่ายได้ไหมครับ
มาดูร้านค้าของที่นี่ครับ
เป็นร้านค้านะครับ
อลังการมาก มีทุกอย่างเลยนะครับที่เราอยากได้
ครับ มีหมดเลยครับ
รวมถึง อุปกรณ์ตกปลาต่างๆ
ได้ครับผมทำ YouTube ครับ
ที่นี่มีครบเลยนะครับ
ป้าตู่ใจดีมากครับที่นี่
ชุดว่ายน้ำก็มีขาย มีทุกอย่างครับ
อ๋อ
ร้านขายอุปกรณ์ตกปลาที่นี่ ผมว่าใหญ่ที่สุดของแสมสารแล้วมั้งครับ ครบจริงๆครับ ครบทุกอย่างเลย
คลังแสงหนึ่งปี
สำหรับปลาน้ำจืดก็มีนะครับ
มีทุกอย่าง
ร้านใหญ่มากครับ นอกจากอุปกรณ์ตกปลาแล้ว พวกเครื่องปรุงอาหารต่างๆ ที่นี่ก็มีนะครับ สำหรับท่านที่ไม่ได้เตรียมอุปกรณ์ตกปลามา แล้วเกิดอยากได้ฟิลตกปลาเตรียมตังมาอย่างเดียวเลยครับ
นี่น่าจะเยอะที่สุดครับ สมัยสารที่นี่น่าจะเยอะที่สุดใช่ไหม
ที่นี่ครบๆครับ
<laughs>
ตะกั่วเนี่ยทุกไซส์เลยครับ ทุกไซส์ทุกขนาดนะครับสำหรับตะกั่ว
ใส่ทุกเบอร์ครับ
เหมาะมากเลยครับสำหรับท่านที่ชอบซื้อตะกั่วไปถมทะเล ที่นี่นะครับ มีให้เลยครับเต็มๆเลยครับ
ครับ ขอบคุณมากเลยครับ
สำหรับเครื่องดื่มไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ
นะครับ
มีครบทุกประเภทครับพร้อมๆ
มีห้องพักสี่ห้องใช่ไหม
แม่ค้าใจดีด้วยครับ
งานของเราวันนี้นะครับ ตาหวาน
ปิดทริป
แจ๋วๆครับ มีพุงดำด้วย
ป้าตู่โฮมสเตย์อย่างเป็นทางการเลยนะครับ
ครับประตูโฮมสเตย์นะครับ
ที่พักที่นี่ ผมใช้คำว่าดีมากๆเลยนะครับสำหรับผม
ผมว่าที่นี่ มีที่จอดรถ น้ำลึก
ถ้ามีโอกาสเราจะกลับมาอีกครั้งแน่ๆครับ
แล้วก็ที่สำคัญป้าตู่ใจดีมากครับ
สำหรับป้าตู่โฮมสเตย์
การบริการอัธยาศัยของ
อ้อ ป้าตู่ใจดีมากๆเลยนะครับ
เจ้าของที่พักดีมากเลยครับ
แล้วพบกันอีพีต่อไปครับ
ยืนยันครับยืนยัน
บ๊ายบาย